นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด สาธุ สาธุ สาธุ